มาจากอีเมลฉบับหนึ่งครับ เจ้าของเมลฉบับนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนของเขาครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนของเขาเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์สุดหลอนที่เพื่อนของเขาได้พบเจอ ในตอนที่ได้ไปทำงานเป็นคนขับรถที่สถานีอนามัยแห่งหนึ่งครับ มากันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสถานีอนามัย มีอยู่หลายเรื่องเลยครับที่ผมได้หยิบยกมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นก็น่ากลัวและทำให้ขนลุก และผมก็รับรองครับว่าเรื่องนี้ก็สนุกและตื่นเต้นไม่แพ้กัน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณวินครับ เขาบอกว่าประสบการณ์สุดหลอนที่เขาเขียนมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นประสบการณ์จากเพื่อนสนิทของเขาครับ เพื่อนคนนี้ชื่อว่าภพ โดยเรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเลยครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้นคุณภพเป็นชายหนุ่มที่ย่างเข้า สามสิบห้า ปีครับ มีรูปร่างสูงผอมแต่ล่ำในแบบของคนทำงานกลางแจ้งมาเกือบทั้งชีวิต เขาเองเพิ่งย้ายมาจากโรงพยาบาลชุมชนในอำเภอข้างเคียง หลังจากที่เขายื่นเรื่องขอเปลี่ยนที่ทำงาน เพื่อกลับมาอยู่ใกล้แม่ซึ่งป่วยติดเตียงที่อำเภอบ้านเกิดครับ เพื่อกลับมาอยู่ใกล้แม่ซึ่งป่วยติดเตียงที่อำเภอบ้านเกิดครับ ด้วยอุปนิสัยส่วนตัวแล้วคุณภพเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจาครับ แต่เป็นคนจิตใจดี สุภาพกับคนรอบตัว และทำงานแบบไม่เกี่ยงเลยครับ หนักเอาเบาสู้ทุกอย่าง เขาเองได้บรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถพยาบาลประจำสถานีอนามัยแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานีอนามัยแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองราวๆ สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งในยุคสมัยนั้นถนนทางเข้าค่อนข้างจะเปลี่ยวครับ ขนาบด้วยทุ่งหญ้าและป่าละเมาะ มีบ้านคนบ้างอยู่ประปราย แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว สถานีอนามัยแห่งนี้สร้างมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ ลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียว ครึ่งไม้ครึ่งปูน ด้านหน้าเป็นส่วนของตรวจคนไข้กับห้องฉุกเฉิน ส่วนด้านหลังเป็นอาคารไม้เก่าที่ถูกแบ่งออกเป็นห้องๆครับ เช่นห้องเก็บยา ห้องทำแผล ห้องพักเจ้าหน้าที่ และห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ มีหลอดไฟนีออนติดอยู่ตามทางเดิน ในช่วงเวลาตอนกลางวันก็ดูเหมือนสถานที่ราชการโดยทั่วไปครับ แต่หลังจากที่ตกเย็น อาคารแห่งนี้จะเงียบราวกับไม่มีคนอยู่ คุณภพเดินทางมาถึงสถานีตอนบ่ายแก่ๆครับเพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าเวรกลางคืนในวันแรก เจ๊จิ๋วซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการก็นำพาเดินดูรอบๆนะครับ และได้แนะนำเขาให้รู้จักกับพยาบาลเวรอีกคนที่อยู่ในกะกลางคืนด้วยเช่นเดียวกันพี่คนนี้ชื่อว่าพี่อ้อยครับ พี่อ้อยเป็นพยาบาลวิชาชีพวัยกลางคนดูเป็นคนที่คุยง่ายๆแต่เธอก็เป็นคนตรงๆนะครับ เธอบอกว่าเธอทำงานที่นี่มาเกินมากกว่าสิบปีแล้วทำให้รู้จักทุกซอกทุกมุมของสถานี พี่อ้อยได้บอกกับเขาครับว่าคืนนี้เนี่ยให้เขานอนพักที่ห้องเจ้าหน้าที่ตรงท้ายตึกนะ ถ้าเกิดมีเคสด่วนเราจะได้พูดกันเรียกกันง่ายๆพี่อ้อยพูดแล้วก็ส่งกุญแจห้องให้กับเขาครับขอขยายความให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ การเข้าเวรกลางคืนของที่นี่นั้นจะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นยาวไปจนถึงแปดโมงเช้าของวันถัดไปโดยที่จะมีเจ้าหน้าที่อยู่เวรสองคนเสมอ คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับ และอีกคนก็คือพนักงานขับรถพยาบาลอย่างคุณภพ ซึ่งในช่วงเวลาหัวค่ำมันก็จะไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ หน้าที่หลักๆก็แค่เตรียมเวชภัณฑ์จัดยาตรวจสอบความเรียบร้อยของรถพยาบาลและดูแลเคสผู้ป่วยฉุกเฉินหากว่ามีเข้ามา แต่ส่วนมากพอเลยสี่ทุ่มไปแล้วมันก็จะเงียบครับทุกคนก็จะแยกย้ายเข้าไปพักผ่อนในห้องของตัวเอง โดยที่พี่อ้อยก็มีห้องพักประจำอยู่ที่ด้านหน้าตึกใกล้กับห้องตรวจผู้ป่วยนะครับ ส่วนห้องของคุณภพจะอยู่ที่ด้านหลังตึกใกล้กับห้องยาเก่าที่ปิดไว้เฉยๆไม่ได้ใช้งานแล้วทั้งสองห้องตั้งอยู่ห่างกันพอสมควรครับอยู่คนละมุมตึกเลยก็ว่าได้ก่อนที่จะเดินแยกกันพี่อ้อยก็ได้บอกกับคุณภพว่าถ้ามีเหตุด่วนหรือว่ารถฉุกเฉินเข้ามาพี่จะเดินไปปลุกนะแต่ถ้าทุกอย่างเงียบก็นอนพักให้เต็มที่คุณภพพยักหน้ารับอย่างเข้าใจก่อนที่จะลากกระเป๋าใบเล็กของตัวเองเดินไปตามทางเดินไม้ที่ดังลั่นเอียดอาร์ต เขาเดินอ้อมไปด้านหลังอาคารครับจนไปถึงที่หน้าห้องพัก ห้องพักที่ว่านี้ติดอยู่กับห้องยาเก่าซึ่งถูกปิดล็อกไว้ตลอดเวลา ตอนที่คุณภพไขกุญแจเข้าไปในห้องสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือกลิ่นไม้เก่าและอากาศอับๆแบบที่เรามักจะพบเจอกันในตึกที่ไม่ได้เปิดใช้งานมานาน แต่ว่าภายในห้องก็สะอาดเรียบร้อยดีครับ มีเตียงเหล็กขนาดห้าฟุตหมอนผ้าห่มพัดลมตั้งพื้นแล้วก็หน้าต่างบานเกล็ดที่เปิดออกไปก็จะเจอกับต้นมะขามเทศขนาดใหญ่ด้านหลังเขาวางของจัดเตียงแล้วก็ล้มตัวลงนอนชั่วครู่ปล่อยให้พัดลมพัดโดนหน้าเบาๆขณะที่ทอดสายตามองเพดานไม้แม้ว่าในใจจะไม่ได้พูดออกมาแต่ลึกๆแล้วก็รู้สึกถึงความเงียบที่มันไม่ปกติครับ ที่นี่มันเงียบแบบไม่ใช่ความเงียบสงบแต่มันคือความเงียบจนเหมือนทุกเสียงรอบตัวมันหายไปหมดเลย ไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงลม มีเพียงแค่เสียงพัดลมกับเสียงเต้นของหัวใจตัวเอง กระทั่งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับ คุณภพก็เดินออกไปช่วยพี่อ้อยเดินตรวจสอบดูรถพยาบาล เติมน้ำมัน เช็คน้ำเช็คไฟเผื่อว่ามีเคสด่วนเข้ามา ซึ่งทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับ ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันกลับเข้าห้องพัก แต่เมื่อเขากลับมาที่ห้อง เขาก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันดูแปลกครับ เพราะที่ห้องยาเก่าที่อยู่ใกล้กัน ที่พื้นมีรอยฝุ่นเป็นทางยาว เหมือนมีอะไรบางอย่างลากผ่านประตูไปมา คุณภพเองจึงลองเอามือไปแตะลูกบิดห้องนั้นเบาๆครับ และพบว่ามันเย็นเฉียบ ราวกับเอานิ้วจุ่มน้ำแข็งเลย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆ เพราะว่าในตอนนั้นอากาศมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นครับ แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เขาได้แต่ทิ้งความสงสัยนั้นไว้เดินกลับเข้ามาในห้อง พอตกดึกเขาก็ปิดไฟแล้วก็เข้านอน พยายามจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะอาจจะมีเหตุฉุกเฉินเข้ามาได้ทุกเมื่อ แต่ในขณะที่เขาเคลิ้มๆกำลังจะหลับครับ เขาก็ได้ยินเสียงแกรกแกรก แกรกแกรก เสียงเหมือนมีคนบิดลูกบิดเบาๆดังมาจากห้องยาห้องข้างๆครับ คุณภพก็ลืมตาขึ้นมาทันที กวาดตามองไปรอบห้อง หลังจากนั้นก็ยันตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วก็ฟังอย่างตั้งใจ แต่ว่าเสียงนั้นมันหายไปแล้วครับ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะหูฝาดไป คืนนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ รุ่งเช้าของวันใหม่ คุณภพก็เดินออกมาจากห้องพัก พร้อมกระติกกาแฟที่พกออกมาจากบ้าน พี่อ้อยนั่งเขียนบันทึกอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ พอเห็นเขาเดินออกมาก็ยิ้มให้เล็กน้อยครับ พี่อ้อยพูดทักทายขึ้นมาว่า เป็นยังไง นอนหลับดีไหมเมื่อคืน คุณภพก็ตอบกลับไปนะครับ บอกว่าก็ดีครับ แต่มันมีเสียงอะไรแปลกๆไม่รู้ครับพี่ เสียงเหมือนลูกบิดเนี่ยมันหมุนดังมาจากห้องข้างๆ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า สิ่งที่เขาพูดออกไปมันทำให้พี่อ้อยถึงกับชะงักเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะหัวเราะขึ้นมาเบาๆ และก็พูดตอบกลับมาว่า โอ้ย พี่ก็เคยเจอ บางคืนก็เหมือนมีคนเดินอยู่ที่ด้านใน ทั้งที่ห้องมันล็อกกุญแจจากด้านนอก แต่มันไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องไปคิดมากล่ะ เมื่อได้รับฟังแบบนั้นคุณภพก็ยอมรับนะครับ ว่าคำตอบที่ได้รับกลับมามันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อครับ ได้แต่พยักหน้ารับเบาๆ ช่วงเวลาตอนกลางวันของวันนั้นงานมันไม่ได้เยอะมากครับ มีคนไข้เข้ามาใช้บริการ สองถึงสาม ราย ซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่แหละครับ ที่เข้ามาเช็คความดัน บ่นว่าปวดข้อ แล้วก็มารับยาทั่วไป คุณภพเองก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ตรวจสอบรถ ทำความสะอาดห้องฉุกเฉิน และช่วยยกของจากคลังเวชภัณฑ์ ช่วงบ่ายของวันนั้นเขามีโอกาสได้พูดคุยกับลุงนวม เจ้าหน้าที่รปภที่ทำงานที่นี่มาหลายปีครับ ลุงนวมเป็นชายร่างผอม ผิวดำกร้าน เหมือนคนเคยผ่านแดดมาหนักๆ ทั้งสองคนก็ได้มีการพูดคุยและก็ทำความรู้จักกันนะครับ สอบถามถึงที่มาที่ไปว่าคุณภพเนี่ยเป็นใครมาจากไหน บทสนทนาก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ ซึ่งในระหว่างนั้นลุงนวมก็เหลือบมองไปยังอาคารไม้ฝั่งด้านหลัง แล้วอยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า ตรงห้องเก็บยาเก่าอ่ะ อย่าไปยุ่งกับมันนะ คืนไหนที่ได้กลิ่นยาแรงๆ ก็แค่ปิดประตูปิดหน้าต่างไปแล้วกัน อย่าไปเปิดล่ะ มันไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องไปกลัว ถ้าไม่ไปแหย่เขา เขาก็ไม่มายุ่งอะไรด้วยหรอก คำพูดนั้นมันทำให้คุณภพรู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ด้วยอาการที่ลุงนวมพูดทีเล่นทีจริง มันก็เลยทำให้เขาคิดว่า แกก็คงจะแค่พูดหยอก หรือว่าพูดเล่นไปเพียงเท่านั้นแหละครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ กระทะเหล็กเผาสองรุ่นนะคะ ที่มีลูกค้าถามกันมามากก็คือทรงจีนแล้วก็ทรงฮ่องกงนะคะ
แกก็คงจะแค่พูดหยอก หรือว่าพูดเล่นไปเพียงเท่านั้นแหละครับ ตกเย็นของวันนั้นเวรดึกก็ยังคงมีคุณภพกับพี่อ้อยอยู่เหมือนเดิมครับ อากาศในค่ำคืนเย็นลงอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ทั้งสองคนแยกย้ายกันเข้าห้องในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม เมื่อทำธุระส่วนตัวจนเสร็จ คุณภพก็เข้านอนตามปกติ แต่ในกลางดึกคืนนั้นครับ ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง เป็นเสียงเหมือนมีคนเดินผ่านหน้าห้อง เขานิ่งเงียบอยู่นานครับ ฟังเสียงเท้าสัมผัสกับพื้นไม้ เสียงนั้นเดินอย่างช้าๆ แล้วก็หยุดเป็นจังหวะ เหมือนว่ามันกำลังฟังว่าคุณภพเนี่ยตื่นหรือยัง คุณภพไม่รอช้าครับ รีบเอื้อมมือไปหยิบไฟฉาย หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เปิดประตูออกมาเบาๆ สิ่งที่พบคือด้านนอกห้องมืดสนิทเลยครับ มีเพียงไฟหรี่ตรงมุมทางเดินที่ส่องสว่างอยู่ไกลๆ เขากวาดไฟฉายไปมาบนพื้น พยายามมองดูรอบๆ แต่ก็ไม่พบเจอใครหรืออะไรที่ผิดปกติเลยครับ แต่ในตอนนั้นเองสายตาก็ได้เห็นว่าประตูห้องเก็บยาเก่าที่มันล็อกไว้อยู่ตลอด ตอนนี้มันเปิดแง้มอยู่ครับ คุณภพยอมรับนะครับว่าเขาตกใจกับภาพที่เห็น เขายืนนิ่งอยู่นานทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่จะตัดสินใจเดินถอยหลังกลับเข้าห้อง ปิดประตูล็อก แล้วก็นั่งเงียบอยู่บนเตียงด้วยหัวใจที่เต้นแรง เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยส่วนตัวไม่ได้กลัวผีแบบคนทั่วไปนะครับ แต่ความรู้สึกในตอนนั้นมันบ่งบอกได้เลยว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ด้านหลังประตูอย่างแน่นอน ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ รู้แค่ว่ามันน่ากลัวมากๆ สุดท้ายแล้วเขาทำได้เพียงพยายามนอนต่อ แต่นอนยังไงมันก็นอนไม่หลับนะครับ เวลาผ่านไปจนถึงเวลาตีสาม เสียงลูกบิดมันก็เริ่มดังขึ้นมาอีกครั้ง แกรกแกรก แกรกแกรก ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่เดินกลับไปกลับมา คุณภพกลัวมากครับ ได้แต่นั่งหลับตา พนมมือขึ้นไหว้ในความมืด และได้แต่ภาวนาให้เรื่องแปลกๆเรื่องนี้มันจบสิ้นลงสักที เช้าวันต่อมาด้วยความกังวลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันเป็นเรื่องที่เขาคิดมากไปเองครับ เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพวกพี่ๆฟัง หลังจากที่ทำงานไปเรื่อยๆครับ คุณภพบอกว่าตัวเขาเองก็เริ่มสังเกตได้ถึงความผิดปกติ ถึงแม้ว่าพี่อ้อยเนี่ยจะพยายามทำเป็นปกติ ทำเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาก็ได้สังเกตครับ ว่าเธอเองมีอาการที่ดูหวาดระแวง เวลาที่เดินผ่านหน้าห้องยาเก่า เธอรีบก้าวเท้าเดินเหมือนไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นนานๆ ช่วงบ่ายของวันนั้นหลังจากที่พักกลางวัน คุณภพก็เดินไปนั่งที่ใต้ต้นมะขามเทศด้านหลังตึกนะครับ เขาถือแก้วกาแฟไว้ในมือแล้วก็นั่งดื่มไปเรื่อยๆ มองดูห้องเก็บยาเก่าและสงสัยว่าด้านในมันมีอะไรกันแน่ ระหว่างที่เขากำลังนั่งอยู่นั้น ก็มีเสียงฝีเท้าเดินมาจากด้านข้าง ลุงนวมเดินเข้ามาพร้อมกับทักทายว่ามองอะไร คิดอะไรอยู่หรือเปล่า คำพูดนั้นมันทำให้คุณภพไม่รอช้าครับ รีบพูดถามออกไปทันทีว่า ในห้องนั้นมันมีอะไรแปลกๆใช่ไหมครับลุง ลุงนวมได้ยินก็ถึงกับถอนหายใจ หลังจากนั้นก็นั่งลงข้างๆ แกทำหน้าเหมือนคนที่ไม่อยากพูด แต่รู้ว่าสักวันยังไงก็ต้องพูดออกมาครับ แกบอกว่า สิบสาม ปีก่อนตอนที่อาคารตรงนี้มันยังใหม่ๆอยู่ ห้องยาห้องนั้นก็ใช้เป็นห้องเก็บของหลักๆเลย มีพยาบาลสาวคนหนึ่งชื่อว่ากุ้ง มาทำงานเวรดึกเพียงคนเดียว เพราะในตอนนั้นช่วงเวลานั้นมันไม่มีเจ้าหน้าที่ รถพยาบาลก็ยังไม่มี มีคนประจำอยู่เพียงแค่สองคน มันก็เลยมีความจำเป็นที่เธอต้องอยู่คนเดียวตลอดทั้งคืน ลุงนวมพูดแล้วก็หยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ต่ำทุ้ม เช้าวันหนึ่งหลังจากที่ทุกคนเดินทางเข้ามาทำงาน ทุกคนได้สังเกตว่าคนที่ชื่อกุ้งเนี่ยหายตัวไป พยายามเดินหากันอยู่นานแต่ก็หาไม่เจอ จนได้พบว่าห้องยาห้องนี้มันถูกล็อกจากด้านใน ทุกคนตัดสินใจที่จะเปิดประตูพังประตูเข้าไป และได้พบกับร่างไร้วิญญาณของเธอนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง โดยที่มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ไม่ห่างจากกัน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่ทราบถึงแรงจูงใจ แต่ก็มีข่าวลือออกมาว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นอดีตคนไข้จิตเวชที่อาจจะเข้ามาในช่วงเวลากลางดึก และทำร้ายกุ้งจนเสียชีวิต คุณภพได้แต่นั่งเงียบๆ ไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน เพราะฟังดูแล้วมันเหมือนเรื่องเล่าตามวงเล่าซะมากกว่า แต่สีหน้าของลุงนวมกลับดูซีเรียส แกไม่ได้ล้อเล่นอย่างแน่นอนครับ ลุงนวมได้เล่าต่อว่า หลังจากนั้นห้องยาห้องนั้นก็ปิดถาวร ไม่มีใครกล้าเข้าไปใช้อีก แต่ในบางคืนจะมีคนได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงๆลอยคละคลุ้งขึ้นมาตอนตีสาม บางคืนก็มีเสียงเหมือนคนเปิดตู้ยา ตามมาด้วยเสียงเดินไปเดินมาเบาๆ เหมือนว่าเธอกำลังหยิบยาให้กับคนไข้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงมีคนเจออยู่ เมื่อคืนลุงก็เห็นนะ เห็นว่าไฟในห้องมันติดขึ้นมาเอง แล้วก็ดับไปเหมือนมีคนอยู่ที่ด้านใน เรื่องราวทั้งหมดมันฟังดูเวอร์เหนือธรรมชาติครับ แต่มันก็ทำให้คุณภพคิดไม่ตกอยู่เหมือนกัน คืนนั้นเขาเข้าเวรด้วยความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม ทุกก้าวย่างเดินที่เดินผ่านหน้าห้องยา เหมือนเขารู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคนที่กำลังจับจ้องมองเขาอยู่ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกหวาดกลัว แต่มันเป็นความรู้สึกอึดอัด อึดอัดมากๆจนแทบหายใจไม่ออก เวลาสองคืนผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งในทุกคืนที่ผ่านมา คุณภพก็ยังคงสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้นอยู่โดยตลอด จนเข้าสู่คืนวันที่ห้า ในวันนั้นเป็นวันที่คุณภพต้องเข้าเวรกลางคืนเพียงคนเดียวครับ เพราะว่าพี่อ้อยได้ลางานกระทันหัน เหตุเกิดก็เป็นเพราะลูกของแกไม่สบาย บรรยากาศทุกอย่างในค่ำคืนนั้นยังคงเงียบสงบอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อเขาได้อยู่ที่นั่นเพียงลำพัง เขากลับรู้สึกว่ามันเงียบจนดูน่าผิดปกติ และเช่นเดิมครับ ในช่วงเวลากลางดึกของคืนนั้น ช่วงเวลาประมาณตีสาม เสียงเสียงเดิมก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง เป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่ค่อยๆเดินผ่านหน้าห้องของเขาไปอย่างช้าๆ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงบิดลูกบิด แต่ในรอบนี้มันกลับแปลกออกไป เพราะว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนกลอนเก่าๆที่มันค่อยๆถูกปลดล็อกอย่างช้าๆ กแลก เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในหลายคืนที่ผ่านมาทำให้จากในตอนแรกเขาเองก็ยอมรับนะครับว่าเขาก็รู้สึกกลัวอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันกลับทำให้เขาเริ่มที่จะอยากรู้ครับว่าภายในห้องนั้นมันมีอะไรกันแน่ เขาจึงตัดสินใจคว้าไฟฉายเปิดประตูออกจากห้องนอนแล้วเดินตรงไปที่ห้องยา ตอนที่ไปถึงได้พบว่าประตูหน้าห้องยาถูกเปิดออกครึ่งหนึ่งครับ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ในทันทีก็คือกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่รุนแรงจนแทบน้ำตาไหล ในตอนนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะครับ คุณภพเอื้อมมือไปจับบานประตูแล้วค่อยๆเปิดมันออกอย่างช้าๆ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือด้านในห้องเก็บยาที่มันมีชั้นวางและอุปกรณ์อยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยฝุ่นหนา คุณภพยืนอยู่หน้าห้องอย่างชั่งใจ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจก้าวเท้าเดินเข้าไป เขาใช้ไฟฉายที่มีอยู่ในมือส่องมองดูไปรอบๆครับ แต่หลังจากที่ก้าวเท้าเข้ามาในห้องได้เพียงแค่สองก้าวเท่านั้น อยู่ดีๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นที่ด้านหลัง ปัง คุณภพสะดุ้งด้วยความตกใจครับ เขารีบหันหน้ากลับไปมอง และพบว่าประตูไม้มันปิดเข้ามาเอง เขาลนลานจนทำอะไรไม่ถูกครับ รีบวิ่งไปที่หน้าประตูเพื่อต้องการจะเปิดมัน แต่ทันใดนั้นเอง หางตาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว ที่มุมห้องด้านในสุด มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ เธอสวมชุดพยาบาลเก่าๆ ผมยาวปรกหน้า ยืนนิ่งๆจ้องมองมาที่เขาแบบไม่ขยับตัว ด้วยความตกใจคุณภพก็รีบหันหน้ากลับไปมองเธอ โดยที่เขาเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ แสงไฟจากไฟฉายที่ถืออยู่ในมือสาดส่องไปที่จุดนั้นในทันที แต่สิ่งที่พบเจอคือความว่างเปล่าครับ ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน และหายไปได้อย่างไร หลังจากนั้นคุณภพก็รีบวิ่งหนีออกมาจากห้องยา วิ่งกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง และนอนคลุมโปงอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า เช้าวันต่อมาเขาตัดสินใจที่จะแจ้งกับหัวหน้านะครับ ว่าตัวเขาเองอยากจะย้ายไปทำงานช่วงเวลาตอนกลางวันแทน เพราะเหตุผลทางด้านสุขภาพ และอยากจะเดินทางกลับไปดูแลคุณแม่ในช่วงเวลาตอนกลางคืน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ เพราะว่าหัวหน้าเองก็ไม่ได้ถามเหตุผลอะไรมากมาย ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจได้เป็นอย่างดี และได้เซ็นอนุมัติให้เปลี่ยนไปอยู่ในช่วงเวรกลางวันในทันทีครับ หลังจากที่คุณภพย้ายเวรไปทำช่วงตอนกลางวันแล้ว เขาจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนอนที่นั่นอีกต่อไปครับ คุณภพใช้วิธีเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับที่ทำงาน ดูแลคุณแม่ที่ป่วยได้อย่างเต็มที่มากขึ้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้น ในทุกครั้งที่เขาเดินผ่านหน้าห้องยาเก่า ภาพของผู้หญิงในชุดพยาบาล มันยังคงย้อนหวนกลับมาในความทรงจำอยู่โดยตลอด เขาได้ทำงานที่นั่นต่ออีกประมาณสองปีนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ลาออกมา ก็เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเสีย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น มันยังคงติดอยู่ในความทรงจำไม่เลือนหาย เขาได้แต่หวังลึกๆอยู่ในใจ ว่าดวงวิญญาณของกุ้งน่าจะหลุดพ้น ไม่ต้องติดอยู่กับเหตุการณ์อันโหดร้าย และไปสู่ภพภูมิที่ดีในสักวันหนึ่ง และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณวินมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า หลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบนะครับ หนึ่งอย่างที่ผมนึกขึ้นมาได้ทันที คือเรื่องนี้มันคลาสสิกมากๆเลยครับ บรรยากาศต่างๆที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากในเนื้อเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของสถานีอนามัยเก่า การใช้ชีวิตของผู้คนที่อยู่ต่างจังหวัด รวมถึงความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน มันทำให้เนื้อเรื่องนี้ออกมาสนุกและตื่นเต้นมากๆเลยครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้ ก็คือความเศร้าความทุกข์ของพยาบาลที่ชื่อว่ากุ้งนะครับ ไม่มีใครรู้ครับว่าค่ำคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเธอเองก็คงไม่ได้ตั้งใจที่จะจากโลกนี้ไปแบบนั้น ฟังแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดเหมือนกันกับผมบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญ และอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆ มาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ